สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้นะคะพี่เกดก็จะมาแชร์ครีมที่พี่เกดใช้อยู่นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะ โดยเฉพาะสาวๆนะคะวัยเราเนี่ยจะชอบเป็นฝ้ากระตรงนี้นะคะ พี่เกดก็มีนะคะบางๆเนาะซึ่งตอนนี้ถ้าสังเกตก็คือแทบจะไม่เห็นแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูข้างในก็จะเป็นหลอด เป็นหลอดแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีอัลฟาอาบูตินนะคะเข้มข้น 1.2% ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แพทย์แนะนำเนาะตัวนี้นะคะ แล้วก็ ผ่านการทดสอบการระคายเคืองโดยแพทย์ผิวหนังนะคะ ก็สบายใจได้นะคะ มันจะช่วยให้ฝ้ากระนะคะ ตรงช่วงที่เราเป็นซึ่งส่วนมากก็จะเป็นช่วงโหนกแก้มอย่างนี้เนาะเป็นช่วงโหนกแก้มตรงนี้ มันจะดูจางลงนะคะ ซึ่งเขาเขียนไว้ที่กล่องแบบนี้ ที่กล่องนี้เห็นไหมคะนี่ เขาเขียนว่า 3 สัปดาห์นะคะจัดว่าโอเคเลยสำหรับคะแนนที่พี่เกดจะให้นะให้ 10 เต็ม 10 เลยนะคะ ซึ่งทาแล้วมันไม่แสบมันไม่กัดนะคะ ก็คือก็จะค่อยๆจางลงไป นะคะได้รับการรับรองจากสถาบัน Skin Control Asia นะคะ ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีไฮโดรควิโนน ไม่มีสารปรอทนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีเลขแจ้งจดเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเลขแจ้งจดก็จะอยู่ที่กล่อง ตรงนี้นะคะ ใบรับแจ้งจดนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เกดจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ให้ดูด้วยนะคะ รวมถึงช่องทางการสั่งซื้อเนาะนี่พี่เกดก็มาให้ดูนะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องฝ้ากระแล้วนะคะ มันจะช่วยปรับผิวให้ผิวเรานะคะ ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ พี่เกดมีฝ้ากระตรงนี้นะคะ พอ สาวๆวัยที่เยอะขึ้นหน่อยนะคะ ก็จะเป็นมากขึ้นนะคะ ส่วนผสมของเจ้าครีมทาฝ้าคอนเซ็ปต์ตัวนี้นะคะ ก็จะมีอัลฟาอาบูตินนะคะ วิตามิน B3 สารสกัดจากเมล็ดโจโจบา สารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ วิตามินซีนะคะ ODA ไว้ สารสกัดจากหญ้าคา แล้วก็สารสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะ ซึ่งก็ ส่วนมากก็จะเป็นสารสกัดจากของธรรมชาติเนาะ วิธีการใช้นะคะไม่ยุ่งยากนะคะ ก็ทำความสะอาดหน้าเราเสร็จปุ๊บก็ทานะคะ ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เขาแนะนำว่าให้ทาเป็นชั้นแรก ให้ทาเป็นชั้นแรกก่อนที่จะทาครีมบำรุงอื่นๆต่อไปนะคะ คือทาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ พี่เกดก็ทาตรงนี้นะคะ ทาตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเนี่ยมันทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ใช้เป็นประจำนะคะฝ้ากระก็จะดูจางลงนะคะ แล้วเขาก็ยังช่วยให้ปรับสีผิวเราให้ดูดีขึ้นด้วยนะคะ ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ควรใช้คู่กับครีมกันแดดนะคะ ใช้คู่กันก็จะให้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ กันแดดไม่ให้มาทำร้ายผิวเราเพิ่มนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ช่วยสลายของเก่าออกไปนะคะ ให้ดูจางลงเดี๋ยวนี้พี่เกดจะให้ดูเนื้อครีมนะคะ ว่าเป็นแบบไหน จะบอกว่าเนื้อครีมไม่หนานะคะ เนื้อครีมไม่หนักไม่หนา แล้วก็ดูบางเบาที่สุดนะคะ นี่นะคะ ทา ก็จะเป็นบางๆแบบนี้นะคะ ซึมไม่ยากนะคะ แล้วก็จะซึมลงไป ไม่เหนียวเหนอะหนะ กลิ่นก็ไม่ได้รุนแรงนะคะ กลิ่นโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ทิ้งคราบขาวด้วยนะ ไม่ทิ้งคราบขาวไม่อะไรนะคะ อันนี้ก็เป็น เคล็ดลับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการดูแลใบหน้าดูแล ผืนฝ้าของเรานะคะพี่เกดก็ใช้ตัวนี้นะคะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ตามช่องทางที่พี่เกดบอกไว้เนาะคือ 7-Eleven นะคะอย่าลืมนะคะหลอดนี้นะคะนี่ขนาดเท่านี้นะคะ12 กรัมนะคะ290 บาท เป็นอันเล็กนะคะ4 กรัมก็99 บาทนะคะ หาซื้อได้ใน 7-Eleven เนาะก็ไปลองซื้อลองหากันมาทานะคะ ดูแลผิวพรรณของเรานะคะ เรื่องฝ้ากระนะคะนี่ โอเคค่ะ คลิปนี้ต้องไปก่อนนะคะ แล้วก็มีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำมารีวิวให้อะไรที่เคยทดลองใช้แล้วนะคะ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆนะคะ ได้ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสมเลย วันนี้ก็มารีวิวให้นะคะ ดูเนื้อไม่เหนียวนะคะ นี่ตอนนี้แห้งไปแล้ว นะคะ ไม่เหลือแล้ว โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ